ครับผม สวัสดีครับ ผม นายจักรรายเกิดกุลนะครับ ผมเป็น เฮดโค้ชหัวหน้าโค้ชของ JK Family นะครับ Academy ของอำเภอไชยา เด็กๆ ส่วนใหญ่เป็นเด็กในอำเภอไชยาท่าชนะท่าฉางนะครับผม แล้วก็เรามา ร่วมกิจกรรมนี้ ก็ต้อง ขอขอบคุณไปยังโกบ่าวนะครับผมที่ให้โอกาสเด็กๆ ได้มีประสบการณ์ ในเรื่องนี้แล้วก็ขอบคุณไปทางมอ นะครับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับสุราษฎร์นะครับผม ที่ให้โอกาสเด็กๆ ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรม และ ได้รับกิตติบัตรในการเข้าร่วมการแข่งขัน แล้วก็พัฒนา ให้เด็กๆได้ เดินทางในด้านการกีฬาที่ถูกต้องนะครับผม ต้องขอขอบคุณไปยังทีมงานฝ่ายจัดด้วยนะครับผมสำหรับทีมนี้ JK Family ครับ ใช้เด็กที่เกิดจากชุมชนของท้องถิ่น มาพัฒนา เน้นพัฒนาเด็กๆ เพื่อเดินทางไปสู่แนวทางกีฬาฟุตบอลที่ถูกต้องครับผม ขอบคุณมากครับ